นมัสการ
ครับ
ว่าครับ ครับผมก็พ่อฮวดบ้านดงกลาง หมู่สาม ตำบลดงสมบูรณ์อำเภอท่าคันโท ต้นไม้ผมก็สวนไม้ผมก็ปลูกอยู่ บ้านดอนจันหรือว่า บ้านไทยเจริญหมู่แปด อันผู้ใดอยากเบิ่งหรือว่าอยากมาซิม ก็แวะลงมาเลยครับอยู่ หมู่แปด ดอนจันหมู่แปดไทยเจริญหมู่แปดเขาเอิ้น
คันอยากซื้ออยากขายเด้
อันอยากซื้ออยากขายก็มาลองซิมเบิง
เออ
ครับมาลองซิมเบิงกันถือใจก็จัง
อืม
ซื้อกัน
อืม
มาลองซิมเบิงไปก่อน อันอยากได้ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง อันถือใจแล้วก็ ซื้อเท่าไรผมก็ขาย
ครับ
ผู้ละร้อยผู้ละห้าสิบผู้ละเท่าไรผมก็ขายให้นะเพราะว่าอยู่ในสวน
ครับ
แต่ว่าหันมันแก่เต็มที่แล้วลูกผมก็เอาลงไปขาย
อืม
ทางที่เขาทำงานอยู่ทาง ชลบุรีพุ่น
อืม
ผมเป็นคนดูแลไว้ถ่าให้ลูก รักษาเฮ็ดให้เขา แล้วก็ผู้ใดอยากเยี่ยมอยากส้มอยากมาเบิง ก็แวะลงมาบ้านดอนจันหมู่แปดได้ บ่ไกลบ้านดอกอยู่กับ
ต้นนี้ต้นพิเศษเนาะ
ครับผม
ต้นนี้ต้นพิเศษ กินชมมึงนะเอาอยากกินจักหน่อยหนึ่ง กินชม นะครับ หวานกรอบอร่อย
ครับ
เออวิธีกินนี่ฟังใดค่อยบ่ฝาด
กินต้องกัด
กัด
เอา กลางกิน
กลาง
ในใจจังซี่ครับนั่น
ครับโอ้ ครับแซ่บ
เนี่ยหลายแล้วก็หวานมีแล้ว
หวาน เออ เออ
ความกรอบได้แล้ว
เออ
แล้วบาดนี้ความฝาดยังมีติดแน่อยู่เพราะว่าอายุมันบ่ทันได้
เออมันบ่ทันสุกคักเนาะ เออ
อายุมันยัง ไปอีกจักสองสัปดาห์
สองสัปดาห์สองอาทิตย์เนาะ
อาจสิได้ ครับสองอาทิตย์
อ่า
อาจสิได้ ผลผลิตอาจสิได้ตัด อาจสิดีขึ้น
ครับ
ความเหลืองมันก็บ่ทันได้
ครับ
มันแก่บ่ทันจัดความหวานมันมีแล้ว
อืม
กรอบมีแล้วกรอบได้แล้ว
ครับ
อายุมันก็ ยังหลายมืออยู่
ครับอ่ะขอบคุณ
ครับ
ครับครับ
มันที่มันหัวกระสุน
เวลาที่เวลาที่กินนี่
เออ เออ
เขาเจ้าต้องรอให้สีมันเข้าเต็มที่
มกรา มกราวันที่สิบแปด
ครับ
อืม
สีมันเข้าเต็มที่อย่างเช่น
โอ้มันคือล้น
เนี่ยครับ อันนี้มันมันมันถีบกันมันเบียดกัน
มันเบียดกันมันถีบกัน
มันเบียดกันติ
มันเบียดกันมันมันสลัดกันเอง
นี่มันเบียดกันมันสลัดกันเอง
โอ
มันหลายมัน
้
เนี่ยมันแน่น
แน่น
มันแน่นติ
มันแน่นไป
อันนี้คือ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 หน่วยที่มันเอ่อใกล้ที่สมบูรณ์แล้ว
อืม
เวลานะเฮาอ่า ธรรมชาติของอินทผลัมนี่คือมีสารที่เป็นความฝาด
อืม
เขาเอิ้นสารแทนนิน
อืม
สารแทนนินที่มีรสฝาดนี่คือสารที่ไปยับยั้งการเกิดมะเร็ง
อืม
เป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระนี่คือประโยชน์ตัวหนึ่งของของอินทผลัม แล้วสารนี่สิสิอยู่สองหม่องอาจารย์ครับ
เออ
บ่อยู่หัวกับอยู่ท้าย
อืม
เพราะนั้นเวลากินนี่เขาจะให้จับหัวจับท้ายเพื่อกัดพาเคิงบ่ให้มันไปถือหัวบ่ให้มันถือท้าย
อ่า
อย่างเดียว
อ่า
คันหาคนกัดกัดไล่ไล่ขวางจังซี่
อ่า
อ่าถือท้ายมันเกิดกับมันฝาดอยู่ท้ายก็บ่อยากเศร้ากินบ่แซ่บ
โอ
เพราะฉะนั้นคันกัดจังซี่นี่มันถือทั้งหัวทั้งท้าย
้ อืม
รสชาติมันสิ balance กันระหว่างฝาดกับมันเพราะฉะนั้นสิลองลองลองชิมเบิ่งครับตัวนี้งาม
อืม อืม
ตัวนี้งามกายงาม
อาจารย์สอนเบิ่งเบิ่งเพจเบิ่งเด้อมันมันมันดังบ่
บายฮี บายฮีเหลืองแต่ออกแดง
เสียงมัน เสียงมันได้บ่ เสียงมันได้บ่
มันต้องรออีกหน่อย ต้องว่าอีกจังหน่อย แต่ถามว่าความกรอบได้แล้วใส่ได้
ได้บ่อาจารย์
กรอบได้ รสชาติแนวโน้มไปในทางที่สิหวาน
คอนเน็ก คอนเน็กแล้ว
หวานแต่ว่าตอนนี้ยัง
อืม คอนเน็กแล้ว
ยังบ่ทันอายุ
อืม
สีได้
สีได้
อ่าสีได้รสชาติได้คันครบอายุสีหวานพอดี
โอ้ ได้บ่อาจารย์
ถึงกับหวานแหลมพอไงเราปลูกพอเมล็ดร้อยต้น
มันซาติ
เราได้ตัวแม่เจ็ดสิบต้น
เออ อืม
เป็นตัวผู้สามสิบแสดงว่าเราเป็นเซียนในการปลูกมากเลย
อืม เซียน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 
ครับ เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นว่ากายดีครับอาจารย์
อืม
ตัวนี้กายดี
โอ
กายดี้คือ ดีก็แม่ เพราะว่ารสชาติแล้วก็
อืม
สีสันดีก็แม่ ขึ้นอยู่กับเกสรตัวผู้ในการเอามาผสมคือกัน
อืม
ครับ ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ใช้แล้วพอหอดต้นไหนอีก
โอเค
แต่ว่าอันนี้มันมันมันบ่ทันได้มันบ่ทันเข้าสี
อืม อืมมันมันคือหลุดง่ายแต่
มันบ่ทัน มันนะครับมัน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 อยากมันอยากพลอยอยู่เด้
เด้โอ
พันธุ์พวก้นี้มันร่วงนี่ เนี่ยลักษณะว่ามันความพลอยพลอย
อืม
คันซุกนี่ ใกล้เคียง ใกล้เคียงเทียบตัวนั้นเพราะว่าดูรูปลักษณะรูปรูปทรงมัน
อืม
นี่ลักษณะเป็นแบบ นี่ อันนี้ลูกโลน
อืม
นี่ลูกลูกโบโลนสัมผัสในการเด็ดมันกรอบ ตอนเด็ดขัวมันดังป๊อก
อืม
ขัวขัวมันขัวมันกรอบ ครับนี่ลักษณะ เป็นความเด่น ความเด่นของพันธุ์ อ่าเพาะเนื้อเยื่อ อ่าไม่ใช่นะครับ อ่าบางคน บางคนเห็นลูก อาจจะเข้าใจว่าเป็นเพาะเนื้อเยื่อ แต่นี่เป็น บาฮีที่เพาะเมล็ดกลายดี ได้สายพันธุ์แม่คือบาฮีมาก็คือลูกสีเหลือง อ่าแล้วก็ ลักษณะจะแตกต่างจาก บาฮีเนื้อเยื่อเพราะบาฮีเนื้อเยื่อจะจะลูกกลมและก้นกลม นะครับในความแตกต่างอันที่สองก็คือเรื่องสัมผัสรสชาติ เรื่องรสชาติเรื่องลูกอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าตัวนี้ใช้ได้เลย นะครับรสสัมผัส จะลองอันนี้ยังไม่เข้าสีทั้งหมดนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรออีกสักสองสัปดาห์ ตัวนี้จะเหลืองพอเหลืองสม่ำเสมอแล้วความหวานก็จะมาอันนี้อันนี้สุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ความกรอบได้ ดูเนื้อนะครับ ดูลักษณะเนื้อเนื้อเยอะ เม็ดน้อยนี่แสดงว่า ได้ผล นะครับ แล้วก็ถ้ามันสุกความหวานก็จะมาตอนนี้ยังหวานมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กรอบได้แล้วหวานยังรออีกสักสองอาทิตย์ จะถือว่าเยี่ยมเลยนะครับต้นนี้ถือว่า เป็นต้นกลายดีที่เยี่ยมอีกต้นหนึ่งนะครับสามารถตั้งชื่อได้เลยครับท่านอาจารย์ต้นนี้ นะครับตั้งชื่อได้เลยครับ
อันนี้สุดยอดนะครับ เอาละ
อ่ามามาให้กำลังใจ เด้อพ่อฮวดเด้อ มาเยี่ยมมายามมาให้กำลังใจพาครูบาอาจารย์มาเบิ่ง อ่ามื้อนี้สิเอาต้นนี้ไปเอาแซงนี่ ไป เผยแพร่ อ่าเผยแพร่ว่า มาจากสวน พ่อฮวดบ้านไทยเจริญ ตำบลดงสมบูรณ์
เอาเจออะไรเจออะไร
อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์
มันดักมันแค่นี้
อ่าตั้งอยู่ บ้านไทยเจริญหมู่แปด มื้อนี้มาเยี่ยมมายาม อ่าเอาพ่อฮวดจับกันมันไว้เออหลวงพ่อเพิ่นสิตัด สิมื้อนี้สิเอา เอาเอาจันนี่ เอาจันนี่เป็น เป็นขวัญ อ่าเป็นขวัญกำลังใจให้ให้พ่อฮวดเอาเอาพ่อฮวดจับเจ้าจับทั้งทีไว้มันสิโลนให้เพิ่นเป็นผู้ตัด มื้อนี้มากับพระกับใส่พระแน่จังน้อย อ่าอ่าเจริญรุ่งเรื่องเด้อเอาหมันหมานมันหมานเงินไหลน่องทองไหลมาอ้าว
โอ้
อ่ายกโชว์ยกโชว์
ยกโชว์ยกโชว์ยกโชว์
อ้าวมา
ยกโชว์ครับ
เอา
งามงามงาม
มางามมาไปให้ป่านมา
อ่า
เอาพ่อฮวดมา
อืม
เจ้าของสวน
พอมานี่นี่นี่พอมานี่
อืม
อ่า
เออเอา
ผลผลิต พอหอดนะครับ
โอ้โลน
อืม
พูน
เอาโอเค